ายใจ เหมือนเสียงหัวใจมันยังตะโกนเรียกหาเธอ
ทุกครั้งที่เดินไปเจอที่เก่า
ที่เรานั้นคู่กันดีค่ะไอซ์
แต่ว่าฉันเองกลับไม่
ฉันเอง
แต่ว่าฉันเอง
เอ๊ะ
กลับไม่สนใจกลับผลักไสให้เธอห่างไปไม่ต้องห่วงใยไม่ต้อง
แม่มันจะแฟลตแต่ว่าฉันเองกลับไม่สนใจกลับพักใจให้เธอห่างไปไม่ต้องห่วงใยไม่ต้องมาวุ่นวาย
ฉัน
เนี่ยวุ่นวายฉันเองเข้าคำว่า นั่นแหละหรือฉันเองดีเนาะเอาสะดวกหนูอ่ะมันไม่ได้สองตัวอย่างนี้นะ
ต้องใยไม่ต้องมา
วุ่นวายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้เหนื่อยไปไหมตรงนี้กับวุ่นวายที่ทำไม่จะได้มีเวลาหายใจเลือกเอา
ค่ะ ที่ทำไม่ได้ก็ได้ค่ะ
เนาะ
ได้มีเวลาหายใจ
จะได้มีเวลาหายใจอ่ะงั้นโน้ตไว้เลยทำไม่ได้จะได้ไม่นี่
โอเค
เอาใหม่เหมือนเสียงหัวใจนะฮะ one two three หายใจ
เหมือนเสียงหัวใจมันยังตะโกนเรียกหาเธอ
หมูไปด้วย
ทุกครั้งที่เดินไปเจอที่เก่า
ที่เรานั้นคู่กัน แต่ว่าฉันเองเราไม่สนใจกลับพักใจให้เธอห่างไปไม่ต้องห่วงใยไม่ต้องมาวุ่นวายที่ทำไม่ได้ผู้ยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิต กลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่า
ได้รู้ถึงความเงียบเหงากับเธอวันนี้
โอ้ดี
Baby baby ฉันคิดถึงเธอ
คุมดีๆเห็นไหมเธอ มันจะสั่นตลอดระวัง เออระวังเพราะเรา move อยู่ด้วย ต่อ
บางทีมีบางคำมันไม่ตรงกับหัวใจลืมตัวทำลงไปมันก็เสียใจ
มันก็เสียใจ
มันก็เสียใจ
เออ ขึ้นเสียให้ดี
เสียใจ
บางทีมีบางคำมันไม่ตรงกับหัวใจ
ลืมตัวทำลงไป
มันไม่ตรงกับหัวใจ หัวไปเลย
หัว บางทีมีบางคำ
มันไม่ตรงกับหัวใจ ลืมตัวทำลงไปมันก็เสียใจ ครูจะร้องไม่ได้เน้นทุกคำฟังนะ บางทีมีบางคำมันไม่ตรงกับหัวใจลืมตัวทำลงไปมันก็เสียใจเห็นไหมครูจะเน้นคำว่า หัวใจกับ
กับเสีย
เออ ลองดูเหมือนเหมือนตอนแรกบ่นอะเหมือนแบบ
บางทีมีบางคำมันไม่ตรงกับหัวใจ ลืมตัวทำลงไปมันก็เสียใจ
ได้แต่มาร้องเพลงวอนให้เธอคืนมา
อยากจะอยากจะย้อนเวลา
นั้นกลับคืนมาได้ไหมขอเธอ
จะภัยคนที่พลังไป
นี่ช้าช้าอยากจะย้อนเวลานั้นกลับคืนมาได้ไหม เธอพอจะอภัยคนที่พลั้งไปอ่าพลั้ง
ไป
พลั้งเธอพอจะอภัยคนที่พลั้งไป ไม่มีเธอทำอะไรมันก็เศร้ามันก็เศร้า ที่ทำไม่ได้พูดยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิต กลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่า
เรียนรู้ถึงความเงียบเหงาขาดเธอวันนี้ Oh baby baby ฉันคิดถึงเธอ
One two three อ่ะลองไป เอาข้าวของเคลี้ยงออกนอกห้อง แต่ไม่กล้าลบรูปเธอจาก memory ที่อยู่ในกล้อง
ใช่
ฉันเข้าใจความรู้สึกของน้ำกะทิที่ขาดรสชาติ
น้ำตาฉันถูกเขาไหลลามได้ไปถึงน่องค่ะ
เออ
ผู้ต้องหาในคดี ที่ใช้ส้นเท้าแค่หัวใจก่อนจะเอื้อนถ้อยวจี ตอนเธอจากไปก็ทำไม่ซีแต่ทำไมตอนอยู่คนเดียวต้องนั่งกินเหล้าก็นั่นน่ะสิคงคงจะจริงอย่างที่เธอเคยว่าเราว่าที่คางมีเขาแต่ในป่ามีหมาปักมีไซบีเรียนมีปอมมีชายชาวแต่ดอกไม้จะรู้หรือเปล่าที่หมาเห่าเพราะหมารักกลับมาเถอะนะค่ะเธอฉันกินไม่ลง เอาแต่นั่งบอกแต่ชุดกับเธอกับยกทรง มันอาจวกวนไปสักหน่อยนะใจผู้ชายดูอารมณ์ร้ายปากร้ายใจร้ายแต่สุดท้าย
ฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้ ให้เธอไปจากชีวิตกลับมาได้หรือเปล่า
กลับมาได้หรือเปล่า
ดี
ได้เรียนรู้ถึงความเงียบเหงาขาดเธอวันนี้ oh baby
ฉันคิดถึงเธอ ตอนนี้รู้ปัญหามีอะไรบ้าง เราลองวิจารณ์ตัวเองดิ
มีแบบพวกคำสั้นยาวค่ะ
เอ อใช่เลยตอนเนี้ยคำสั้นยาวหนูต้องหาให้ได้เหมือนที่ครูเน้นเนี่ย ครูจะไม่ แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้พูดยังไม่เหนื่อยเหนื่อยแรงร้องให้มัน soft หน่อยต้องมีผ่อน การจะเป็นแบบเอ่อหามีหาตัวและที่ทำไม่ได้พูดยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิตกลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่าได้เรียนรู้ถึงความเงียบเหงาและขาดเธอวันนี้เราค่อยขึ้นอ่าเบามา